กระชาก
ของพี่เขากดแล้ว
เดี๋ยวแป๊บนึง รู้จักมันตับเปล่า
รู้จัก
ฮะ
ไม่ครับ
เอาไหม
เอาครับ
<laughs> อ่ะ
ครับ
<laughs> ครับ เนาะ
นี่ค่ะ
แม่สวัสดีครับ เอาเหยื่อมาส่งครับ
เหยื่ออะไรคะ
มันตับครับผม
อ๋อ
น้าเอ็กแกสั่งไว้
สั่งอีกแล้วเหรอ
ใช่ครับ
ตัวไหนอ่ะ
ตัวใหม่
นึกว่าตัวเก่าตัวเก่ายังไม่ได้เลยสักตัว
ตัวเก่ายังไม่ไปเลยครับ
ไม่ไปเลยสักตัวลูกค้าจับแล้วก็ปล่อยจับแล้วก็ปล่อย
ไป อ๋อ <laughs> สีมันออกจะไม่สดครับแต่ถ้าเกิดมันโดนน้ำแล้วอะไรแล้วอ่ะสีมันจะเปลี่ยนสดเลย
เออเห็นเขาก็บอกลูกค้าแบบนี้นะแต่ลูกค้าไม่จับเลย
ครับ ครับ อ๋อตัวมันออกจะใหญ่มันก็เลยเอาอันนี้แล้วผมฝากนี้ด้วย
อืม
ไว้แถม
อ๋อ
สมาคุณให้ลูกค้าหรือผมบอกนายอีกทีว่านายแกจะเอาไปแจกแบบไหนก็แจกไปครับ
อ๋อได้ค่ะ
โอเค
เท่าไหร่คะ
อันนี้ยอดทั้งหมด 8 3 2,400ครับ
1,400
นายเอ็กไม่อยู่เหรอครับ
ค่ะ
มาไม่เจอสองสามรอบแล้วเนี่ย
ไม่เจอกันสักทีเนาะ
อืม
24,000เนาะ
ครับ
แกก็ไม่ได้บอกไว้นะเนี่ย
อ้าวไม่ได้บอกเหรอ
อืม
สั่งมาเมื่อวานนี้เหลืออยู่กี่ตัวก็ไม่รู้ เหลือ2ตัวเองครับ
อืมไอตัวดำไม่ไปไหนเลย
3ตัวแต่ตัวนี้ยังไม่ไป
24,000เขาก็บอกลูกค้าอย่างที่บอกนะ
ครับ
ลูกค้าก็ไม่เอากันสักคน
อ๋อ
สีมันไม่น่าจับมั้ง่
ใช
24,000ค่ะ
โอเคขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับแม่สวัสดีครับ
ค่ะ
ส่งเหยื่อเสร็จแล้ว มีร้านอยู่ตรง สถานีรถไฟนะครับตรงประจันตคามนะครับก่อนข้ามทางรถไฟว่างๆก็มาแวะอุดหนุนได้นะครับผม โอเคครับจะถลายลงไปเด้ มุมนี้น่าโดนเว้ย <laughs> น่าโดนมากเลยตรงเนี้ย อุ้ยนั่น อุ้ยหลุด ไอ้โด โอ้โห บอกแล้วมุมนี้มันน่าโดน ป๊อกไซโลไซเดียวกันแหละ ไม่ได้หันไปมองหันมองขาอยู่ ไอ้เวน
ไว้จังไร
โหมันโคตรน่าซ้ำเลยอ่ะ
ทำไมถึงออกอย่างนั้น ซื้อ0330ไม่ออก0508
มันเป็นงั้นแหละ พี่ซื้ออะไรวะ48 48 38
ตกแป๊บเดียวตกไม่นานหรอกลมมันพัดไปนู่น
ยังว่า แม่งโคตรน่ากัดเลยตรงเนี้ยแถวแถวเนี้ยน่าจะมี ฝูงชิบหาย
แต่ตอนมาที่แรกผมจะแวะแล้วตรงเนี้ยมันมีปลาขึ้นหลายตัวนะ
เหรอ
ผมเลยเข้าไปตีข้างในก่อน กะว่าข้างในไม่กัดจะออกมานี่ข้างในก็น่ากัดแต่ไม่มีขึ้นเลย
มันใส่เลยไอ้พวกเนี้ย ของเนี้ยแม่งถ้าเกิดบทจะกัดแม่งใส่เลยตรงเนี้ย
แต่ตรงเนี้ย
น้ำยังไม่ลงไม่เต็มที่
ก่อนพาพวกมาตีปลาไหล ให้นั่งเฝ้าเบ็ดอยู่คนเดียว กลับมาแก้ผ้าเปียกชกเลย
<laughs>
โอ้ตัวอ้วนอ่ะ
เหรอ
กิ้งตกลงน้ำหนุนปลาลากเบ็ดจะล่วงน้ำล่วงแล้วแหละเขาบอกพี่กิ้งลงไปเลยตัวก็ใหญ่เนาะ
มันกระชากนี่อุ้ยนั่นบอกแล้วบอกแล้ว มันกระชากนี่อุ้ย นั่น บอกแล้ว บอกแล้ว อุ้ยใสสวยนี่หวะ อุ้ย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 มาไง <laughs> ตอง บอกแล้วมาไง ถ่ายไว้เปล่า ถ่ายด้วย <laughs> มาไง บอกแล้วบทมันจะกัดมันกัดเลย
อย่าดื้อ
<laughs> เป็นไง
ไงพี่ชอบ
<laughs> อ่ะถือกล้องให้พี่หน่อย เผลอๆครับเดี๋ยว เดี๋ยว <laughs> บอกแล้วมันเผลอๆซัดเอาตรงหน้าเลยครับกระปอมเอ
ทำไมถึงทำกับฉันได้
<laughs> บอกแล้วหมายมันน่ามีตัวมากเลย นี่ครับ ยกกล้องขึ้นหน่อยก็ได้นี่ครับโลกว่า <laughs> เฮ้ยเอาหันหน้ากล้องลงมา <laughs> นั่นแหละโลกว่าครับซัดกระปอมเอเข้าไปเต็มเงี้ยงเลย กัดใกล้ๆเลย <laughs> โอ้โหสุดยอดมากครับ <laughs> งง สุดยอดครับผมหมายโคตรสวยเลยเนี่ย โอ้โห
มายังไง
ปลามันหนักเนี่ยตามแนวเนี่ยข้างล่างเนี่ย
เห็นไหมคิดว่าเห็นไหม
อยู่ดีมันพุ่งมาเลย
คิดว่าเห็นไหม
เห็นอยู่ สุดยอดครับผมกระปอมเอ
พูดมาทำ